แข่งกินเค้กชนะได้เงิน ห้าพัน บาท โอ้ยเยอะมาก นี่ วันนี้เงินก้อนนี้ต้องเป็นของผมนะครับ ห้าพัน บาท พี่โอสู้ไหมพี่
กูไปเป็นนักกินบ้างดีกว่าวะ
<laughs> สู้ไหมสู้ต้องสู้ดิ
เฮ้ย ตู้ดิโหสบายมาก
เออ มาคุณผู้ชมตอนนี้พร้อมแล้วครับผมพร้อมแล้วสำหรับเงิน ห้าพัน บาท ผมต้องได้ครับผมต้องได้ ขอแรงกว่านี้ขอแรงกว่านี้ แรงอีกพี่ โอ้ย เกือบตาไงมาดิ พี่พร้อมไหมพี่โอพี่พร้อมเปล่า
พร้อมแล้ว
ทำไมพี่อยากเจอผมเนี่ย พี่คิดไงเนี่ย
ต้องถามก่อนว่า เอากูมาทำไม
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาพร้อมแล้วถอยหลังกันคุณผู้ชม
พร้อมแล้วนะครับห้าสี่สามสองไปลุยเลย
อุ้ยเหี้ย
เอาละฮะมีการเล่นสวนทางกันครับเราเริ่มจากรายการสุดท้ายก่อนเพื่อจะอีกเงินรางวัลห้าพันไปเลยไม่ใช่ต้องกินให้หมดนะไม่ใช่กินที่สุดท้ายนะฮะเอาให้หมดครับนี่ฮะทางฝั่งคุณนัทไปแล้วครับไปแล้วฮะไปไหนฮะ